ครับ New Mitsu Triton นะครับหลายท่านนะครับอยากถามว่ามีช่วงล่างที่ทำให้นั่งนุ่มสบายกว่าเดิม ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลงมีไหม วันนี้เราขอแนะนำชุดช่วงล่างของ OZY นะครับ ที่เห็นคือโช้คอัพ OZY Mono Tube ปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับหน้าหลังนะครับ เราติดตั้งคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY ใน New Mitsu Triton นะครับ สำหรับท่านที่ใช้รถ New Triton นะครับอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆนะครับเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งลดอาการเหวี่ยงอาการโคลงนะครับลดอาการกระแทกเสียงดังๆมายังห้องโดยสารหรือพวงมาลัยนะครับติดตั้งโช้คอัพ OZY ที่มีกระบอกใหญ่นะครับเป็นโช้คแบบ monotube สามารถซับแรงดีดด้วยระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วงแรงหน่วง control ชะลอให้สปริงดีดตัวช้าลงยิ่งได้สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับที่ออกแบบมามีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้ายิ่งสร้างความเนียนนุ่มนะครับนี่คือโช้คอัพหน้า OZY นะครับปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY ด้านหลังก็เช่นกันครับเราติดตั้งตัวโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับเช่นกันพร้อมกับเซตแหนบนุ่มนะครับ การเซตแหนบนุ่มก็คือเป็นการเพิ่มระยะของปลายแหนบให้แหนบมีระยะหย่อนตัวลงได้เยอะนะครับก็ทำให้ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง ด้วยคุณสมบัติของโช้คอัพ OZY เป็นโช้คแบบ monotube กระบอกเดียวลูกสูบใหญ่กว่านะครับของเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ ก็ทำให้สามารถซับแรงดีดของตัวแหนบได้ดีชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับนะครับ ยิ่งมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับคอยควบคุมให้แหนบดีดตัวช้าลงนะครับก็ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงนะครับ ในการนั่งโดยสารก็นั่งเนียนนุ่มสบายๆนะครับในการขับขี่ก็ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลงนะครับขับขี่อย่างมั่นใจหนึบนิ่งนะครับนี่คือชุดช่วงล่างของ OZY ยกชุดนะครับโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับนะครับสินค้ารับประกันยาว 3 ปีหรือ 100,000 กิโลหมดรับประกันซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ ติดตั้งในรถ New Triton นะครับสามารถเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารและลดอาการสะเทือนอาการโคลงนะครับขับขี่อย่างมั่นใจนะครับช่วงล่างมีปัญหาปรึกษาเมิร์ 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ เรามีชุดช่วงล่างหลากหลายคุณได้เลือกนะครับเรามีการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้เนียนนุ่มนั่งสบายไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ New Triton คันนี้หรือว่า Ford Wildtrak กระบะ Isuzu V-Cross Revo Rocco อย่าอัปเกรดช่วงล่างนุ่มๆมาที่เมิร์ 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับ